สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เมียฝรั่งกำลังสิออกป่าค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียดาย มาเก็บหมากไม้ เอาผ้า บ่ได้เอาหมวกมาค่ะพี่น้อง เอาผ้ามามัด ได้เป็นมุสลิมค่ะ เพราะแม่นหยังมันยุงมันหลายหลายพี่น้อง ยุงเหลืองเอามาดาดเฮาหมองข้อมือเฮาอันถุงมือบ่ห่มแล้วก็แขนเสื้อบ่ห่ม กะ กัดเฮายามมื้อคืนคันว่าสั่นพี่น้อง นี่กำลังสิออกป่าค่ะพี่น้องเบิ่งในป่าเสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนไปเก็บเนาะเพราะว่าทหารเพิ่นพากันมาซ้อมรบค่ะพี่น้องมันบ่อยู่คนละฝั่งกับอัน หม่องทหารเพิ่นซ้อมรบค่ะ เบิ่งสิเอาให้เบิ่งให้พ่อใหญ่ให้เบิ่ง ที่พ่อใหญ่เพิ่นแก่อันเพิ่นเข็นผลไม้ไป ค่ะพี่น้อง เขาเจ้ากำลังสิพากันมา ยามมื้อแลงเขาเจ้าพากันมาอาบน้ำมาว่ายน้ำมันเป็นหนองน้ำเป็นทะเลสาบค่ะพี่น้องอยู่หม่องเลาะหนทาง ที่หม่องที่ไปเก็บอัน หมากไม้เนาะ แล้วมันก็เป็นถนนหนทางมันสิเป็นทะเลสาบ อันอยู่ตรงนี้มันเป็นเกาะค่ะอยู่ฝั่งหนึ่งก็มีอยู่ฝั่งทางนี้ก็มีทะเลสาบมันสิมีสองฝั่ง เดส่วนหมู่บ้านก็มีทุกเส้นทางมาอยู่ฝั่งทางนั้นอีกสิเป็นสนามไอ้ทหารเขาเจ้ารบเขาเจ้าฝึกค่ะพี่น้อง เอาสิพา ย่างไปท่านผู้แก่อัน ผู้เข็นกระเป๋าอันผลไม้ซอยค่ะ ได้มื้อนี้ คันแม่นบ่ค่าเก็บหมากลิงงอนนั่นกะ สิได้อยู่ดอกค่ะ8กล่อง9กล่องอยู่พี่น้อง บัดนี้เก็บหมากลิงงอนนำก็เลยได้โบแบนั่น5กล่องได้หมากลิงงอนกล่องหนึ่ง โอ้ยเก็บยากคัก ลิงงอนน่ะ ต้นต่ำๆน้อยๆต่ำๆปวดแอว พี่พ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นอยากได้ น้องก็เลยว่าคันมีก็เก็บมานำแม่เด้อยาย ก็เลยเก็บมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเข็นออกมาจากป่าหมองมันเป็นหนทางย่างแล้วก็เอามารถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาหมองรถจอด พ่อใหญ่เพิ่นก็ เอารถมาจอดไว้นี่แต่เช้าพุ่นค่ะพี่น้อง ในทางนี้ก็สิเป็นตึกพวกกัน อัน นักกีฬาเขามาพักแรมพักหยังเด้อค่ะพี่น้อง สิมันสิเป็นสถานที่เหมาะพุ่นน่ะ เบิ่งรถเต็มอยู่เขาเจ้ามาจอด หมองที่จอดรถบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องเป็นร้อยๆที่เนาะ นี่เบิ่งสิ นี่เขาเจ้าก็พากัน เอารถมาจอดเอาอาหารการกินมา นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สิได้เอาขึ้นรถกระเป๋า คันบ่ใส่รถเข็นลากแบบนี้ก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เอาพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งมาติดตามกันละกัน สวัสดีครับแม่ค่ะ สวัสดีครับ เมื่อย <laughs> พ่อใหญ่แล้วเมื่อยค่ะพี่น้อง เอา มาฮอดรถแล้วก็สิเตรียมของขึ้นท้ายรถค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยบัดไปเบิ่งตอนเลือกตอนเก็บตอนนี้นำกัน จั่งค่อยเบิ่งมันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาแวะมาชมเป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้เพื่อน FC ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ